สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่บิจาพาเพลินก็จะมา พามากินแกงกะปูเด้อพี่น้อง กะปูตัวใหญ่ๆ มันได้ด้ากะปูอันนี้นะ มันมันพี่น้อง แกงใส่ปลา แล้วก็มีผัก ใส่ผักหนังขมนำเด้อ แกงสุกแล้ว ซิมแล้วพอดีแซ่บพี่น้อง วันนี้ก็จะเอาผักใส่ มากินแกงกะปูนำแม่บิจาพาเพลินเด้อพี่น้อง แกงกะปู แกงกะปูใส่ปลาค่อล็อก มันสินัวเข้าใส่กันพี่น้องเอ้ย แกงกะปูแซ่บๆ กะปูตัวใหญ่ๆ กะปูขุดเด้อพี่น้อง กะปูขุด ไปขุดเอาอยู่กลางทุ่ง มาพากินแกงกะปูเด้อพี่น้อง แกงใส่ผักชีมันสิแซ่บสิหอม หอม กินข้าวเช้านำแม่บิจาพาเพลินเด้อ สุผู้สุคนเด้อ แกงอ่อมกะปูเด้อ มื้อนี้นะ แกงอ่อมกะปูแซ่บๆ มากินข้าวนำแม่บิจาพาเพลินเด้อ สุผู้สุคนเด้อ พี่น้อง